เรื่องราวสุดฮาจากมุมมองของสัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก บทความคอมเมดี้ตอนบันทึกชีวิตสัตว์เลี้ยงผู้ดูแลมนุษย์ของตูบตึง and เหมียวแซบ เรื่องมันมีอยู่ว่าในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีคู่หูอยู่สองเกลอครับ คือเหมียวแสบเจ้าแมวเหมียวผู้ปราดเปรื่อง และตูบตึงพี่หมาใจซื่อ พวกเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงผู้ดูแลมนุษย์เลยทีเดียว เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะพวกเขามีบ้าน มีอาหาร มีของเล่นให้มนุษย์ได้ดูแลไงครับ สลับบทบาทกันหน่อย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า มนุษย์นี่แหละครับ เข้าใจยากกว่าฟิสิกส์ควอนตัมซะอีก มาเริ่มบ่นเรื่องแรกกันเลย คือเรื่องจะออกไปไหนก็ไม่บอก มนุษย์ชอบพูดว่า น้องเหมียวอยู่บ้านดีๆ นะ แม่แป๊บหนึ่งคำว่าแป๊บของมนุษย์เนี่ยนะ จากมุมมองของเหมียวแสบ มันเท่ากับเวลาที่แมวหมดอารมณ์เล่นไปแล้วสามรอบ บางทีแป๊บของแม่นี่เท่ากับออกไปกินชาบู แล้วกลับมาอีกทีตอนตีสองเลยนะครับ พอกลับมาก็มาทำหน้าใสถามว่าทำไมทำหน้าบูดใส่แม่ล่ะลูกโถเอ้ย จะไม่ให้โกรธได้ไงครับ แมวก็มีหัวใจนะ ไม่ใช่ก้อนหินริมหน้าต่าง ส่วนตูบตึงก็มีเรื่องบ่นเหมือนกันครับ โดยเฉพาะเรื่องพามาวิ่งหรือพาวิ่งหนีชีวิต ทำไม ทำไม มนุษย์ถึงชอบพาตูบไปวิ่งตอนตีห้า อากาศก็เย็น หน้าก็ง่วง หมาอย่างผมยังต้องจามเลยครับ แล้วพอเราอินกับการวิ่ง วิ่งแซงมนุษย์ไปนิดเดียวเนี่ยนะ โดนดึงสายจูงทันที พร้อมคำสั่งว่าใจเย็นๆลูก อ้าว ตอนนั่งเฉยๆ ก็บอกให้ออกกำลังกาย พอวิ่งจริงจังปุ๊บ บอกให้เบาๆ โอ้ย ชีวิตมนุษย์นี่เต็มไปด้วยคำสั่งย้อนแย้งจริงๆ มาถึงเรื่องอาหารบ้าง นี่มันอาหารมนุษย์กับกฎเหล็กชัดๆ มนุษย์เนี่ยนะ จะกินอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่หมาแมวอย่างเรานะเหรอ มีกฎเหล็กเต็มไปหมด ห้ามกินช็อกโกแลต ห้ามกินองุ่น ห้ามกินเผ็ด ห้ามเยอะกว่าอาหารหมาเอง แล้วพอมนุษย์กินไก่ทอด กลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วบ้าน เราก็นั่งมองตาละห้อย เหมือนหลวงพี่กำลังบิณฑบาตเลยครับ แต่พอจะขยับเข้าไปใกล้หน่อยเดียว เสียงแข็งมาเลย ไม่ได้นะลูก อันนี้ของมนุษย์ โถเอ้ย แล้วพอตอนเรากำลังแทะอาหารเม็ดของเราอยู่ดีๆ เนี่ยนะ มายืนดม เอ๊ะ กลิ่นอะไรอ่ะ อยากลองชิม หนูขอถามหน่อยเถอะ จะยึดอาหารหนูไปอีกไหมแม่ เรื่องที่ทำให้ตูบตึงงงอีกเรื่องคือ กระดาษทิชชู่เท่ากับศัตรูคู่แค้น ตูบตึงแอบถามว่าทำไมเวลาผมเล่นกระดาษทิชชู่ถึงโดนว่า ทั้งทั้งที่เวลามนุษย์ร้องไห้ก็กระชากทิชชู่แบบผีเข้าทุกที มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงไหนครับ ผมน่ะสะบัดให้มันกระจายอย่างมีศิลปะนะครับ แต่มนุษย์กลับเรียกว่าเละเทะ แล้วก็บ่นตามมาว่าใครจะเก็บให้ล่ะเนี่ย เออ แล้วใครเก็บของเล่นที่หนูเคยซ่อนไว้ใต้โซฟาบ้างล่ะครับ ไม่มีใครเลยป้า ก็ผลงานดีๆของหนูทั้งนั้น ถึงแม้จะบ่นขนาดนี้ แต่จะบอกให้นะครับว่า รักหรอกแต่ขอบ่นเฉยๆ เพราะถึงจะงงกับพฤติกรรมมนุษย์แค่ไหน แต่เวลามนุษย์ร้องไห้ หมาก็จะนอนเฝ้า แมวก็จะขึ้นไปนั่งบนตัก ถึงเราจะพูดไม่ได้ แต่เรารู้ว่ามนุษย์ก็เหนื่อยนะ แค่บางทีมนุษย์น่ะงงในตัวเอง จนหมาแมวต้องมานั่งงงตาม ก็แค่อยากให้รู้ว่า หมาแมวไม่ได้ขออะไรเยอะเลยครับ แค่ขอพื้นที่เงียบๆอุ่นๆ อาหารดีๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าทิ้งกันไปนานเกิน แป๊บนะ ด้วยรักและขนปลิวๆจากตูบตึง and เหมียวแซบ